กับทั้ง3ท่านด้วยค่ะ โอ้โห คุณสนุกมากเลยอ่ะ ข้างล่างเป็นอะไรเหลือใจเนาะไม่ได้ขึ้นนะคะ
เออเหลือใจแปลว่าอะไร
เหลือใจคือแบบขึ้นใจแหมภาษาอีสานบ้านเฮาแหม ว่าวใดบ่ว่าวใดบ่
ฟังไม่ค่อยเข้าใจ
ฟังไม่เข้าเอาว่าวอีสานน้ำกันฟังไม่เข้ากับใจว่าวใดบ่ สู้มือว่าวบ่
ก่อนออกมาก็บอกอยู่
เจ้าคนบ้านไหนนี่เจ้าคนบ้านไหน
ให้อุดรครับ
อุดรบอกอุ้ยใกล้ๆโคราช
แมน ไก่โคราช
ไก่แห้ง
บ่ได้ไก่เลยแมนครับ
บ่ได้ไก่ตีแมนมือนี่เจ้าก็มาแล้วเนาะสู่
ไก่เติบอยู่ครับพี่น้อง
ไก่เติบอยู่บ่
รถกระติดครับผมมือนี่
ปีใหม่กลับบ้านบ่ค่ะ
บ่กลับครับผมแมน
บ่กลับเฮ็ดหยังอยู่ค่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่ค่ะบ่กลับอ่ะ
บ่เฮ็ดหยังครับบ่เฮ็ดหยังอยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆเอ้าเจ้าคือเท่แท้
ครับอยู่ซื่อ เอาอยู่ซื่อแล้วเนาะ
โอเค
ครับผมพี่เพเฮ็ดหยังเฮ้ยมันเมื่อย
ขอบคุณมากนะคะก็ขอโทษนะคะขอโทษโอเคนะคะ
โอเค ปีใหม่ก็นอนแล้วเนาะ
นอนบ่
แมน
หมดมือเลยบ่
เบิดมือ
โอเควันนี้พูดอีสานกันไม่ค่อยได้เนี่ยค่ะ
ครับผม
เพิ่งแบบทำกันบ้านกันเมื่อกี้เลยอ่ะปรบมือให้เขาหน่อยสำหรับการเรียนภาษาเมื่อกี้ที่เราใช้เวลา10 นาทีนะคะ
จ้ะ
คุณเก่งมาก
ผมเป็นคนเรียนรู้เร็ว
ฉันขอ ใช่คุณเป็นคนแบบปราดเปรื่องเป็นดาว TikTok
ครับ
อันดับหนึ่งที่ฉัน ติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลย
โอเค เราก็ลุ้น
<laughs> เอาละค่ะนี่คือกิจกรรมความพิเศษของเราค่ะและวันนี้จะบอกว่า